สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องเรื่องเล่าเลขเด็ดนะฮะทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วก็จะเป็นในหวยลาวพัฒนานะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็เข้ามาห้านะครับเข้ามาหกงวดติดนะฮะเนาะเข้าหกงวดติดยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะครับย้ำว่างวดนี้ลงงวดแรกนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่เจ็ดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสองกันแล้วนะครับเนาะอ่ะหลักสิบเด่นสามตัวหลักหน่วยก็เด่นสามตัวนะครับสลับในผลที่ออกเลยนี่ก็นะครับวันที่สิบสองออกไปนะครับในที่ในเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หก ห้านะครับก็เข้าไปในที่นะครับในที่ในหกห้าห้าหกนะครับเนาะอ่าเนี่ย ในตรงๆนะครับงวดที่สองนะครับหลักสิบเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยหกเจ็ดแปดนะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหกนะครับก็มาในที่ในนะครับศูนย์เจ็ดเนาะอ่ะไปเข้าในที่ในล่างในตัวกลับนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในห้าเก้า แล้วก็สี่หนึ่งนะครับก็มาในที่ในห้าเก้านะครับห้าเก้าตรงๆนะไปออกในที่ในสองตัวล่างนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้า แปดเก้าศูนย์หลักสิบหลักหน่วยห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในศูนย์ห้านะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับก็มาในที่ในศูนย์ห้าตรงๆนะก็เข้าล่างอีกแล้วนะครับถัดมาวันที่ยี่สิบสองนะครับสี่ห้าหกหลักสิบหลักหน่วยเป็นหนึ่งสองสามนะครับสลับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในหกหนึ่ง หกหนึ่งสี่สามนะครับก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสี่สามตรงๆนี่ไปเข้าบนแล้วก็หกหนึ่งนี่เป็นในที่ในตัวกลับนะครับเนาะอ่าหกหนึ่งก็ตรงๆเหมือนกันนะครับถัดมาวันที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะหลักสิบ สาม สี่ ห้าหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สองแล้วสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สามนะครับแล้วก็สอง สี่นะครับก็มาในที่ในนะครับนะในที่ในสี่ สอง สอง สี่นะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันมาดูวิธีการคำนวณสูตรนะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วเนาะนะครับก็จะไปเอาในที่ในของวันที่สิบนะครับงวดก่อนหน้านะครับเนาะมาคำนวณนะครับสูตรเป็นยังไงก็คือนะฮะหาในหลักสิบเนี่ยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปด คูณแบบนี้เลยนะครับทุกๆงวดนี่เก้า แปด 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 แล้วก็เก้าแล้วก็แปดเนี่ย หลักแสนกับหลักหน่วยนะครับอ่ะมาคูณกันดูแล้วกันนะครับเก้า เก้านะครับเป็นแปด สิบเอ็ดมีสองหลักเอาแค่หลักหน่วยนะครับแปดคูณแปดนะครับแปด แปดก็จะได้นะครับในที่ในนะครับแปด แปดเป็นหกสิบสี่อ่านะครับก็จะเอามาแค่หลักหน่วยนะครับก็คือสี่นะครับจากบวกกันหนึ่งบวกกับสี่ก็จะได้ห้านะครับอ่ะได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะหลักสิบก็จะเพิ่ม ลดอ่าเพิ่มแต้มลดแต้มยังไงนะครับก็ห้าเนี่ยเพิ่มไปก็จะเป็นหก ลดแต้มมาก็จะเป็นสี่นะครับเนี่ยได้สี่นะครับสี่ ห้า หกในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่หลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับหลักพันก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองเนี่ยงวดถัดไปก็คูณแบบนี้เลยนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด ก็เจ็ดบวกกันกับแปดได้สิบห้า นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วก็จะลดแต้มนะครับลดแต้มเนาะในหลักหน่วย ลดแต้มมาสามตัวเด่นก็เป็นห้า สี่ สามนะครับก็จะได้แล้วนะครับในที่ในหลักหน่วย สี่ ห้า หกหลักสิบ ห้า สี่ สามในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับผลที่ออกเลยก็เก้าศูนย์หกห้าก็มาหก หก ห้าตรงๆเนาะไปเข้าในสองตัวบนนะครับ ถัดมาคำนวณเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะแปด ห้าเป็นสี่สิบนะก็จะบวกกันได้ศูนย์เนาะเพิ่มแต้มเป็นหนึ่งลดแต้มมาเป็นเก้านะครับก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักแสนในคูณสาม หลักพันคูณสองนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้าสองนะครับเก้าสองเป็นนะครับเก้าสองเป็นสิบแปด แล้วก็จับบวกกันนี่ก็จะได้นะครับในที่ในแปดนะครับ อ่ะก็นะครับ ลดแต้มนะครับลดแต้มไปเป็นแปด เจ็ด หกนะครับก็จะได้แล้วนะครับในที่ในหลักนะครับหลักหลักหน่วยนะครับผลออกนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมาศูนย์แล้วก็เจ็ดนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับส่วนในที่นะครับงวดถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่สองเก้านะครับเป็นสิบแปดนะแล้วก็แปดนะครับหกแปด หกแปดเป็นสี่สิบแปดนะครับเนาะอ่าแปดบวกแปดได้หก ก็เพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ด ลดแต้มมาเป็นห้านะครับส่วนในหลักหน่วยนะก็นำในที่ในหลักแสนนี้จะคูณด้วย สามนะครับหลักพันคูณด้วยสอง สาม สองเป็นหกนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่เนาะหกบวกกับสี่ก็จะได้ศูนย์นะครับ หลักหน่วยจะลดแต้มนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้า แปด นะครับ อืมนี่แหละนะฮะก็จะนะครับผลออกห้าเก้านะห้า เก้าก็มาตรงๆนะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหลักสิบก็เก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งแปดได้แปดเนาะ หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม แปดเก้าศูนย์ส่วนในหลักหน่วยนี่เราก็จะนำในที่ในหลักแสนคูณสาม หลักพันคูณสองนะครับเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับห้าสองเป็นสิบ นะฮะก็เจ็ดบวกกับศูนย์ได้เจ็ดนะศูนย์บวกลดแต้มก็จะได้ที่ในเจ็ด หก ห้านะครับผลออกนะฮะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ห้านะครับในที่ศูนย์นะครับนี่ก็ห้าเนาะก็มาล่างตรงๆนะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหาหลักสิบ หนึ่ง เก้าได้เก้า นะครับเจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดเป็นนะครับในที่ในห้าสิบหก เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหกอืมนะครับแล้วก็จะบวกกันก็จะได้ห้า ก็เพิ่มแต้มไปนะครับห้าเพิ่มไปเป็นหกลดแต้มมาห้าก็จะได้สี่ สี่ ห้า หกในหลักสิบนะครับส่วนในหลักหน่วยนำหลักแสนคูณสามหลักพันคูณสองนะครับหนึ่ง สามได้สาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสามบวกกันกับศูนย์ก็จะได้สาม นะครับลดแต้มสาม สอง หนึ่ง นะผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่ง สี่ สาม มาสี่ สามตรงๆนะครับแล้วก็มาหก หนึ่งตรงๆนะครับ ถัดมาเหมือนเดิมเลยหลักแสน นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ นะครับศูนย์บวกกันกับสี่ก็จะได้สี่ นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้านะฮะแล้วก็ลดแต้มมาก็จะเป็นสาม สาม สี่ ห้านะครับสลับในที่ในหลักสิบนะครับส่วนในหลักหน่วยนี่ก็หลักแสนนี่จะคูณสามนะครับหลักพันก็จะคูณสอง นะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหก สองเป็นสิบสองนะครับก็สองบวกสองนี่ก็ ศูนย์บวกกับสองก็ได้สองนะครับลดแต้มไปเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับผลที่ออกเลยสี่ สาม สอง สี่นะครับแล้วก็สี่ สองนะฮะก็มาในตัวกลับนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้สูตรนี้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะก็เป็นหนึ่งนะสี่ สี่ แปดนะครับสี่ แปดเป็นสามสิบสองเนาะก็หนึ่งบวกกับสองก็จะได้สาม นะก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ลดแต้มมาเป็นสอง สอง สาม สี่หลักสิบนะฮะล่าสุดส่วนในที่หลักหน่วยนะครับหลักแสนคูณสามหลักพันคูณสองนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสี่ สองเป็นแปดนะครับ เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้าเนาะก็จะลดแต้มเป็นห้า สี่ สาม นะครับสอง สาม สาม สี่ ห้านะครับ สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้าจับคู่ไปเลยนะครับในที่ในสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้า สี่ สาม สี่ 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 ห้าจับคู่ไปอันนี้หลักสิบหลักหน่วยนำไปจับคู่นะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับเหมือนในครั้งก่อนนะครับนอนก็มาในที่ในสี่ สอง สอง สี่นะครับก็เป็นตัวกลับนะครับรอบนี้ นะครับในงวดนี้มาตรงๆสี่สามนะครับแล้วก็หกหนึ่งนะอ่าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะในงวดนี้คุ้มเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ศูนย์ห้านะครับสำหรับในที่ในตรงนี้ นะครับเนาะแล้วก็นะครับก็จะเป็นในที่ในห้าเก้าเนาะอืมก็ตรงๆนะอืมเนี่ย มาล่างเนี่ยเนาะถ้ามาล่างเนี่ยมาตรงๆนะครับแล้วก็ในนะครับตรงนี้ก็มาล่างเนาะอืมแต่ในงวดเนี่ยนะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะอ่ะมาตัวกลับก็ยังดีกว่าไม่มานะครับแล้วก็ในงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาเลยก็จะเป็นในที่ในหกห้าตรงๆนะฮะก็ไปเข้าในสองตัวบน นี่แหละนะครับก็จะเป็นในที่ในหวยลาวนะครับล่าสุดนะก็ขอให้สูตรเข้าเป็นงวดที่เจ็ดงวดติดแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ